มาเด้อ วันนี้แม่น้อยกำลังจะทำหมกไข่ปลาค่ะ ทำหมกไข่ปลา พอดีเอาไข่ปลามาจากบึงกาฬ เขามาฝาก กำลังจะทำเครื่องค่ะ ใส่หอม ใส่ตะไคร้ หอมแดง ก็โขลกใส่พริก ทำก็ต้องหาเพื่อนกิน ไม่มีใครมากินด้วย จะทำเผื่อใส่บาตรพรุ่งนี้ด้วย แล้วก็จะทำปลาร้าบองวันนี้ ทำไว้ใส่กระปุกไว้ เวลาเราหิวเราก็เอามากิน ลวกผักนึ่งผักบ้าง คนเดียว อยากกินก็ทำกินเทื่อละนิดละหน่อย ตอนนี้หั่นหอมแดงแล้วนะ แสบตาแล้วไม่แช่น้ำแล้ว ใส่หอมแดงด้วย อยากกินกับข้าวสวยก็กิน อยากกินกับข้าวเหนียวก็กิน ข้าวสวยก็หุงไว้ ใส่หอมเยอะๆ ถึงไม่เหม็นคาว ใส่ไข่นิดหน่อย ใส่ผักชีลาวด้วย อู้ เครื่องเยอะแยะเลยวันนี้ อันนี้หอมผักชี เห็นไหม นี่ใส่รากผักชีนี่แล้ว นี่ต้นหอม ทำเผื่อ ตักไว้ใส่บาตรพรุ่งนี้ด้วย ล้างให้สะอาด อันนี้หอม อันนี้เราไม่ต้องทำ อันนี้เวลามันจะ อันนี้ก็ใส่ทีหลังเอา เราไม่ต้องหั่นเล็ก หั่นเฉียงๆ หน่อย มันถึงอร่อย ใส่หอมเยอะๆ แต่ไม่มีผักอีตู่ใส่ <laughs> จะทำปลาร้าบองด้วย ทำสุกนะคะ ปลาร้าไม่ได้ดิบค่ะ ทำปลาร้าสุกนะ โอ้ย ไข่ปลาไม่ละลายเลย ดูสิเนี่ย เออ เริ่มแล้วนั่นละลายแล้ว โอ้ย นี่นี่นี่เห็นไหม เดี๋ยวนะ หาทัพพีก่อน ใส่น้ำปลาร้าใส่ พริกสดอยู่ไหนเอ่ย ใส่พริกสดด้วยนะคะ นานแล้วไม่ได้เข้าครัว มีแต่ไปเที่ยว เดี๋ยวล้างให้สะอาดก่อนนะคะ พริกนี่ทำสดๆเลย ไม่ต้องโขลก ถ้าโขลกมันไม่สวย เอาพริกดิบเนี่ย ไม่พริกสุกแล้วผ่าใส่เอา นี่ ใส่พริกแบบนี้ค่ะ นี่พริก มันมีแต่พริกอันดิบ ตอนนี้เริ่มมันไม่พริกสุกแล้วก็ เอ๊ะจะโขลกดีหรือไม่โขลก ไม่ต้องโขลกผ่าใส่เอาเนาะเผื่อเพื่อนฝูงเขาไม่กินเผ็ดทำเสร็จแล้วต้องเอาไป อาจจะโทรให้เขามากินข้าวด้วย จะได้มีเพื่อนกินคนเดียวมันก็ไม่อร่อยเท่าไหร่ <laughs> แต่ถ้าหิวก็อร่อยนะคะ ใส่ผงนัวนิดหน่อย <laughs> อันนี้เอาน้ำปลาร้าสุกใส่ ดิบก็มีค่ะ มีเยอะ อยู่บ้านลูกสาวขายปลาร้าค่ะ มีทุกปลา ปลาตำส้มปลา มีหมดเลย อันนี้ใส่น้ำปลา โอ้เค็มหรือเปล่า ใส่รสดีด้วย ไม่ตายหกเลย ลืมใส่กระปุกไว้ เอารสดีใส่นิดหน่อย นิดหน่อย นิดหน่อย โอ้ ตายละ โอเคค่ะ จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้คุณยายน้อยหน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ